ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดกลางดง ดูเมนูนะคะ ข้างบน กะเพราเป็ดจานละ 120 ข้าวเปล่า 15 เกาเหลาเป็ด 60 กะเพราเป็ด 60 ถึง 70 บะหมี่หน้าเป็ด 60 ไส้เป็ด 100 หม้อไฟ 150 บรรยากาศสวยมากค่ะ